ศูนย์
สโมสรราชนาวีมปทุมครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของลูกแคนครับเข้าช่องกลางมาครับแล้วหลุดออกด้านหลังไปครับ
หนองบัวได้แต้ม
ก็ต้องบอกว่าเก่งบอลเองเนี่ยก็เป็นแชมป์นะครับผมปีล่าสุดถ้วยพระราชทานนะครับผมสมเด็จพระเทพนะครับประเภท double นะครับครับ
หนึ่งศูนย์
ก็ถือว่าฟอร์มในการเล่น double เนี่ยถือว่าน่าจะร้อนแรงที่สุดแล้วแหละครับชั่วโมงนี้
หนึ่งต่อศูนย์ครับหนองบัวคาเดมี่ครับขึ้นนำครับแล้วก็ได้เสิร์ฟจังหวะนี้ขึ้นมาครับ เตะอัดบล็อกเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ในขณะเดียวกันครับสโมสรราชนาวีมปทุมครับคนนี้ครับเทคตัวเตะซ้ายลูกเมื่อสักครู่นี้ครับผม อาสาฐานพานณัฐพลสังวานครับ
หนึ่งเท่า
หรือน้องบีทครับ นี่ก็แชมป์รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีถ้วยพระราชทานเช่นเดียวกันครับปีล่าสุดครับ ได้แชมป์มาหมาดๆเหมือนกันครับผมโอ้ดูจังหวะการเทคเตะลูกนี้ของเจ้าเก่งครับ
หนองบัวได้แต้ม
หนองบัวคาเดมี่ครับจากจังหวัดขอนแก่นเลยครับทีมงานของคุณสยามนะครับสยามคอน สยามแพ็กนะครับ คอนสตรักชั่นนะครับจากอำเภอบ้านฝางนะครับ
ก็ต้องบอกว่า
สองหนึ่ง
ส่งตรงมาจากขอนแก่นเลยเลยครับคู่นี้ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับบุญคุ้มเข้าช่องกลางมาแคนเปิดแล้วยกขึ้นมาให้บีทก็ไปเทคตัวเตะลูกนี้ครับ
โอ้โหสวยมากครับลูกนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
สุดยอดเลยนะลูกนี้เลย ต้องบอกว่าเป๊ะ เลยครับเข้าจุดพอดีครับทางด้านณัฐพงษ์สังวานเลยครับ
คือณัฐพลสังวานเองเนี่ยเป็นนักตะกร้อดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะของราชนาวีนะครับที่ฟอร์มดีมากช่วงนี้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นน้องเล่น
สองเท่า
double เหมือนกันนะครับเปิดครับ ศิริศักดิ์ยกเข้ามาให้กับบุญคุ้มครับลูกนี้ครับ
หนองบัวได้แต้ม
ผมมองดูเกมนี้น่าจะเป็นการวัดกันระหว่างเจ้าเก่งกับเจ้าบีทนะ
ใช่ครับคือเตะซ้ายทั้งคู่ครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าความตัวเตะอาชีพเนี่ยน่าจะอยู่ที่น้องบีทนะแต่ว่าประสบการณ์น้องเก่งเองเนี่ย เหนือกว่านะครับ
โอ้โห เหลือเฟือเลยครับเพราะว่าไปด
ใช่ครับผมู
สามสอง
เกียรติยศนี้เพียบเลยนะครับสามต่อสองครับศิริศักดิ์อนุรุณครับจะเสริมให้กับทีมครับวันนี้เจ้าตัวไป ในมาดไปก็โพกหัวด้วยครับ เตะอัดบล็อกเลยครับ รับไปอยู่ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
จังหวะการเตะซ้ายลูกเมื่อสักครู่นี้ครับเจ้าบีท ดูครับกระโดดขึ้นเทคก็ถือว่าสมดีกรีแชมป์แหละครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีฟอร์มดีมากนะครับตอนนี้ครับ
สาม เท่า
สกอร์สามเท่าครับต้องดูครับว่าจะละเอียดมากน้อยแค่ไหนครับในประเภท double ศิริศักดิ์เปิดครับแล้วยกเข้ามาที่กลางคอร์ตให้กับบุญคุ้มครับ
หนองบัวได้แต้ม
แล้วก็เรียบร้อยดีครับเป็นแต้มของหนองบัวแคเดมี่ครับ
รู้สึกว่าน้องเก่งนี้จะฟิตจัดเลยนะครับคือจังหวะขึ้นฟาดนี้เร็วมากเลยนะครับเจ้าตัวมีโอกาสได้เข้าไปเก็บตัวทีมชาติไทยในกีฬาเทคบอลด้วยนะครับ
พร้อมครับ สี่สาม
สี่ต่อสามนะครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับณัฐพลให้กับทางด้านสุรศิลป์ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหดูลูกนี้เลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โห สุภสินยกเมื่อสักครู่นี้พี่
ครับ
คือผมถามน้องนะตอนช่วงขั้นรายการนะว่าน้องเคยเล่น
ครับ
double ไหมนะครับน้องบอกว่าผมก็ไม่เคยเล่นแปรเท่าไหร่ครับพี่เพราะผมเล่นสามสามเดียวหมายถึงว่าทางทางฝั่งน้องเออสุภสินนะครับ
อ๋อ ครับ
น้องแคนน้องแคน
ราชนาวีใช่น้องแคนครับ
ครับ
คือน้องแคนเนี่ยเป็นนักเรียนไทยนะครับจากสวนกุหลาบรังสิตนะครับ
สี่ เท่า
อ่าครับ
ต้องบอกว่าจังหวะการยกเจ้าตัวถือว่าทำได้ดีเลยเลยครับ มาหน้าขวาครับเปิดครับยกขึ้นมาแล้วเทคตัวเตะลูกนี้ครับทัดบล็อกหลุดออกด้านข้างไปครับ
หนองบัวได้แต้ม
ยังดีนะครับที่บอลน้อยนี่พยายามที่จะเช็คลูกบล็อกของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
ใช่ครับคือวิ่งรออยู่แล้วเลยครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่า อาจจะไม่ห่างมากแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ
ครับผม
ห้า
ก็ต้องวัดกันในการยืนระยะครับห้าต่อสี่ครับหนองบัวคาเดมี่ครับได้เสิร์ฟลูกติดเนตครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ
สี่ ราชนาวีได้แต้ม
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยราชนาวีมปทุมเองเนี่ย ชนะมาก็ถือว่าขาดพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครับ
แต่
ห้า
หนองบัวแคเดมี่นี่
เท่า
หนัก
โอ้โห เชื่อเฉือนกันเมื่อเช้าครับ เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้ครับ ยังเอาตัวรอดได้ครับลูกนี้
หนองบัวได้แต้ม
เจ้าบอลยังไม่พอใจกับเกมยกตัวเองเท่าไหร่ครับลูกเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไกลไปนิดครับ
ครับยังไงเสียแต้มก็ยังนำอยู่ที่หกต่อห้าครับทางด้านทีมหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นนะครับ
ต้องบอกว่าดูฟอร์มคู่นี้ไว้เลยครับผมว่าถ้าเข้าไปเจอกับเนียมหอมเนี่ย
หก ห้า
เนียมหอมจะรักษาแชมป์ได้ไหมครับ
ครับผมหกต่อห้าครับเสิร์ฟไปลูกนี้อือเก็บไว้ได้ครับสายขวาส่งขึ้นมาหน้าตาข่ายโอ้ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
โอ
ได้คะแนน
ครับติดได้
้
ครับ
ครับ
เตะลูกนี้ครับยังเอาตัวรอดได้ครับ
โอ้ผมเข้าใจว่าไปโดนตาข่ายนะ
เจ้าบีทไม่โดนเตะเตะน่าจะเตะยัดเน็ตครับพี่ลูกนี้
โอ้โห
เราดูมาในช่วงต้นเกมตอนนี้เนี่ยจังหวะการเสิร์ฟแปรเนี่ยต้องบอกว่าความหลากหลายน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งหนองบัวแคเดมี่นะครับ
บอลน้อย
ครับ
นักกีฬาอยู่ในสนามนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของราชนาวีมปทุมเองเนี่ยเกมรับก็ดีเช่นเดียวกันครับ
พร้อม หก เท่า
คะแนนเสมอกันที่หกต่อหกครับสุประสิทธิ์บุญเรืองครับน้องแคนครับเสิร์ฟมายังเปิดหัวได้ครับหมุนคุมที่วงเล่นเองแล้วครับบอลน้อยครับโอ้
นี่ไงครับติดเลยครับ
เฮ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้และนี่คือลูกที่แสนไกลดาวเรืองเมื่อเช้าเนี่ยรออยู่นะครับคือจังหวะการลากเตะนะครับของบอลน้อยนะครับ โอ้แล้วลูกนี้เจ้าบีทรอพอดีเลยครับโอ้โหโดนรองเท้าเต็มๆเลยครับ
พร้อม เจ็ดหก
สกอร์เจ็ดต่อหกครับขึ้นนำหนึ่งแต้มครับเอาเลยครับวางหลังไปครับบุญคุ้มเปิดศิริศักดิ์ยกเข้ามาช่องกลางลูกนี้ครับแล้วก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ
หนองบัวได้แต้ม
คือจังหวะ ก่อนหน้านั้นนะครับที่บอลน้อยเตะไปโดนบอลนี้คือเจ้าตัวนี้มั่นใจตัวเองมากเลยครับลากไปเล่นแต่ว่าจังหวะนี้ต้องปล่อยให้กับเก่งบ้านมะขามครับทำโดยเฉพาะเลยครับเพื่อ
ใช่ครับ คือ
พร้อม
ที่จะเอาคะแนน
ลากอะ ลากหนีไปหัวเสาแล้วเลยครับแต่ก็ต้องชมจังหวะคนบล็อกที่ตามไปบล็อกได้นะครับ
เจ็ด เท่า
ครับ
เอาเลยครับวางหลังมาครับบอลเปิดเอาแล้วไกลยกกลับเข้ามาลูกนี้โอ
โอ้โหเสียคืน
้ เนี่ยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ครับ
อันนี้ชัดเจนครับติดเน็ตชัวร์ครับลูกนี้ครับจังหวะขึ้นฟาดของเจ้าบีนะครับณัฐพลสังวา
ราชนาวีได้แต้ม
บล็อกของบุญคุ้มว่าสูงแล้วนะครับ
คือจังหวะขึ้นบล็อกนี้มัน <laughs> รอดนะครับน่าจะรอดบล็อกด้วยครับ
ท่วมดิพี่
รอด ท่วมเลยนะ
<laughs> ดูดิครับขึ้นเตะครับ
โอ้โห สูงมากเลยครับทางด้านณัฐพลสังวาน
นี่เลยครับผม
สิบสองสิบเอ็ด
อีกหนึ่งตัวทำฟอร์มสดครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับสโมสรราชนาวียอดลูกนี้บอลน้อยบอกว่าอยากทันครับและลูกเตะลูกนี้ไม่เหลือครับ
หนองบัวได้แต้ม
มาเหมือนกันเลยครับแต้มของทีมหนองบัวคาไดบี้นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับ
สิบสองเท่าครับตอนนี้ครับ
สิบสองเท่า
มาดูจังหวะการเสิร์ฟครับ บุญคุ้มเสิร์ฟมาลูกนี้มาที่หน้าขวาครับเปิดแขนยกเข้ามาแล้วเจ้าบิ๊ก ขึ้นเตะลูกนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ไป
ครับระหว่างนี้ครับฝากประกาศนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สองช่องทางที่รับชมได้สะดวกคือทาง YouTube Channel ของไทย
สิบสามสิบสอง
พีบีเอสนะครับแล้วก็หน้าจอโทรทัศน์นะครับ มาดูกันต่อครับเกมนี้ครับ
เอาละครับจังหวะโชว์ขึ้นมาของบอลน้อยได้กับเก่งเรื่อง แต่อ่านบล็อกเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
เอ เจ้าบีดวันนี้หน้าตาจริงจังเหลือเกินครับณัฐพลสังวานเลยครับ ต้องบอกว่าวัดแต้มกันแล้วครับ
สิบสามเท่า
สิบสามต่อสิบสามครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟมายังเก็บไม่ได้ครับโฉบขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกนี้เตะอัดบล็อก ออกไปครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เมื่อเช้าเห็นเล่นเนี่ยผมยังไม่คิดว่าน้องจะเล่นกันได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหพอมาเจอในรอบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั้งเกมรับเกมชงเกมทำเนี่ยถือว่าละเอียดเลยนะครับมาถึงกลางเกมตอนนี้นะครับ
ละเอียดกว่าเมื่อเช้าเยอะนะ
สิบสี่ สิบสาม
ต้องดูเลยครับว่าจะละเอียดถึงท้ายเกมทั้งสองทีมหรือเปล่าครับแล้วเสิร์ฟไปครับลูกนี้ครับศิริศักดิ์เปิดครับแล้วเปลี่ยนจังหวะไปลากเล่นเตะขอแก้ตัวหน่อยครับศิริศักดิ์อนุรุณ
หนองบัวได้แต้ม
คือ จังหวะนี้คือทางด้านเจ้าบีนะครับไล่บล็อกไม่ทันเลยครับ
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแคนเนี่ยเปลี่ยนจะไปบล็อกขวาครับ
อ่า
พอบอลน้อยเห็นปุ๊บลากเตะหัวเสาเลยครับ สิบสี่เท่าครับ
สิบสี่
ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
เท่า
กลับมาเสมอกันแล้วครับ สิ เสิร์ฟมาเอาเปิดหลังเท้าได้อู้ย้อนหลังไปครับยังเก็บไม่ได้ไหมลูกนี้เตะอัดบล็อกออกไปครับ
โอ้ยยังแก้ไขได้ดีครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เกือบแล้วครับ
โอ้จังหวะการเปิดหลังเท้าออกมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ยกยากพอสมควรเลยครับแต่ก็ต้องชมว่าเจ้าตัวเนี่ย
ทีมราชนาวีขอเต็มผู้เล่น
ยังเตะแก้ไขได้ดีเช่นเดียวกันครับเจ้าบิ๊ก
ครับแล้วก็ราชนาวีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม
พร้อม สิบห้าสิบสี่
ส่งธีรเทพยานสิริลงมาครับ
ครับเจ้าเติ้ลครับ เมื่อเช้านี้เปิดตัวไม่ดีครับแล้วก็โอ้โหเหยียบใส่เลยครับ บุญคุ้มที่ประวงเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
โอ้เปลี่ยนลงมาบล็อกเกือบลงมาเป็น super sub เหมือนกันครับ คือเปลี่ยน
คะแนนกลับมาเท่ากันเลย
เปลี่ยนตัวเนี่ยเพื่อออกไปแก้เกมนะครับ
บ้านเราขอตัวตัวผู้เล่น
เอาเลยครับกลับเข้ามาแล้วครับผมณัฐพลสังวานครับ
ครับน่าจะไปฟังแท็กติกนะครับ
ใช่ครับ
จากโค้ช
การแก้เกมกลับเข้ามาแล้วครับ
พร้อม สิบห้าเท่า
สิบห้าต่อสิบห้าครับศิริศักดิ์อนุรุณครับจะมีจังหวะการเสิร์ฟเพื่อลุ้นแต้มได้หรือไม่ครับแต่ว่าโดนเก็บไม่ได้แล้วครับและลูกทำนี้ติดบล็อกเอาทันไหมยังได้หรือเปล่าโอ้โหล้นมาแล้วเก่งมากครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ต้องยอม
หนองบัวได้แต้ม
นี่ถ้ามีคะแนนให้ครับให้เต็มสิบเลยนะครับโอ้สุดจริงๆครับ
ทีม ราชนาวีขอเวลานอก
ราชนาวีต้องขอเวลานอกเลยครับ
โอ้โหดูครับ น้องเก่งบอกว่าบอลไปตามให้ไกลขนาดนั้นก็ไม่ทำให้เสียใจเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลยครับลูกนี้ครับ
อือต้อง
จังหวะขึ้นเตะทัดบล็อกนี่หลุดออกไปท้ายคอร์ตโอ้โหดูครับไปไล่กลับมาครับ
อือต้องชมจังหวะของศิริศักดิ์อนุรุณด้วยนะครับ
ใช่ครับต้องชมจังหวะการ แก้ไขกลับมาครับ
ครับผม
โอ้สุดจริงๆครับวันนี้ครับราชนาวีต้องแก้เกมโดยด่วนนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ทาง Facebook ของเรานะครับกลับมาชมกันได้แล้วนะครับสามช่องทางครับหน้าจอโทรทัศน์นะครับ Digital เอช
ใช่ครับ
ดี ช่องหมายเลขสามครับ Facebook ไทย พี บี เอส แล้วก็ YouTube ของไทย พี บี เอส ครับเรียกเพื่อนกันเข้ามาครับกดไลค์กดแชร์ครับคู่นี้ผมว่าน่าจะได้ดูกันยาวๆครับ
ครับผม
เอาเลยครับต้องเบรกแก้เกมเลยครับโค้ช สองโค้ชของราชนาวีครับ
ตอนนี้แฟนๆก็ส่งเข้ามา แอดไลน์ไทยพีบีเอสนะครับหน้าจอครับ
หมดเวลานอกให้ออกสนาม
คะแนนยังเป็นหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นครับนำอยู่ครับทีมงานจากอำเภอบ้านฝางครับโดยทางด้านคุณสยามนะครับ
พร้อม
จากบริษัทสยามแพ็คคอนสตรักชั่นนะครับ
สิบหกสิบห้า
สิบหกต่อสิบห้าแต้มครับสิริศักดิ์อนุรุณครับบอลน้อยเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหัวจังหวะแรกครับเจ้าบีดให้กับแคนขึ้นมาลูกนี้เตะตีบล็อกออกไปครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ต้องชมเลยครับจังหวะการยกของแคลูกนี้ครับ
เป็น
ทำให้เจ้าบีดเนี่ยเทคตัวขึ้นเตะ ดูครับ ยังท่วมบล็อกอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเตะซ้ายที่เตะสูงอีกหนึ่งคนนะครับ สำหรับน้องบีดนะครับจากมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์นะครับ
สิบหก เท่า
สิบหกเท่าครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับวางหลังไปครับเก่งเปิดบอลน้อยยกเข้ามาลูก นี้ครับโอ้แล้วเตะบิดออกหน้าขวาครับ
หนองบัวได้แต้ม
นี่นะครับวัดขึ้นจังหวะการทำของทางด้านเก่งบ้านประขายเป็นค่อนข้างที่ชัวร์มากเลยครับในเกมนี้ครับ เตะแทบจะดีบล็อกทุกลูกเลยนะครับแล้วก็ได้ทุกคะแนนเลยครับ
โดยเฉพาะลูกที่ดูว่านิ่งมากน่าจะเป็นลูกที่ยกมาจากด้านหลังนะครับครับคือยืนรอจังหวะแบบ
สิบเจ็ด สิบหก
เป๊ะพอดีเลยครับ
สิบเจ็ดต่อสิบหกครับบุญคุ้มที่วงครับเสิร์ฟลูกนี้จี้มาใส่ทางด้านเจ้าบีดเลยครับแขนชงขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกนี้เตะอัดบล็อกเช่นเดียวกันครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้จังหวะการชงของน้องแคนเนี่ยเปิดหน้าเท้าเหมือนจะยกเข้ากลางนะครับ ดูเจ้าตัวชงนะแต่บิดออกมาหน้าซ้ายนะครับโอ้โหแล้วก็ น่าจะค่อมบล็อกเกือบทุกลูกเลยมั้งครับเนี่ย
สิบเจ็ดเท่า
สิบเจ็ดเท่าครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแคน เสิร์ฟยังวางหลังเจ้าเก่งอยู่ครับเปิดให้บอลได้ยกเข้ามาลูกนี้ครับแล้วขึ้นเทคตัวเตะครับ
หนองบัวได้แต้ม
แต้มค่อนข้างที่จะเบียดกันจริงๆครับบีบหัวใจกองเชียร์ที่อยู่ทางบ้านครับกองเชียร์ทั้งสองทีม
ใช่ครับ ตอนนี้ลุ้นกันมาถึงท้ายเกมแล้วแหละครับมาดูครับว่าความละเอียดจะอยู่ที่ใครครับและใครจะมีจังหวะเปลี่ยนเกมได้มากกว่ากันครับ
สิบแปด สิบเจ็ด
สิบแปดต่อสิบเจ็ดครับสิริศักดิ์อรุณครับ เสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับณัฐพลให้กับทางด้านสุภศิลป์ณัฐพลเรียบร้อยครับลูกนี้ไม่พลาดครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหขอแค่ลูกลอยเหมือนกันนะครับ ณัฐพลสังวานนะครับ ก็เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะที่ฟอร์มดีมากนะครับ
คือจังหวะ อืมครับ เจ้าตัวนี้บอกว่ามาจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมเนี่ย
สิบแปด เท่า
ใครพี่
ณัฐพลสังวาน
เอ่อมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ครับ
อ่า ใช่
ใช่ครับ
อ๋ออีกคนหนึ่ง เอาละครับจังหวะนี้บอลน้อยจะแก้ไขยังไงโอ้โห
หนองบัวได้แต้ม
ลูกนี้โดนบล็อกออกไป
หลอกหลอกหลอกครับ
ที่เดียวกับเจ้าเตยซัมติงเลยวัดมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์
ใช่ครับรุ่นน้องครับ
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังทำกีฬาตะกร้ออยู่หรือเปล่าครับ
ยังทำอยู่ครับ
ก็อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนี้นะครับ
สิบเก้า
ใช่ครับ
สิบแปด
สิบเก้าต่อสิบแปดครับบุญคุ้มที่วงครับ จะขึ้นแทนได้หรือไม่ครับหนองบัวคาเดมี่ครับยังจับหนึ่งสองครับสุภสิทธิ์บุญเหลืองขึ้นมาณัฐพลสังวานโอ้โดนบล็อกตามเล่นได้ครับดูบอลน้อยครับลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวครับเจ้าแคนครับยังได้อยู่ครับณัฐพลสังวาน
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ
หนองบัวได้แต้ม้
ครับ โอ้ ตั้งแต่แก้มาแล้วบอลยังฟาดกลับมาได้ครับ
ใช่ครับ
นี่
บอลยัง คือเตะทัดไปแล้วอ่ะยังแก้ไขฟาดกลับมาใช่ไหมครับแต่ก็ต้องชมน้องแคนนะที่ เกี่ยวลูกนี้นะครับ เล่นลูกนี้ยังตามยกกลับไปได้ครับโอ้แต่จังหวะการเตะของบีทเนี่ยมันไกลคือมันมาจากไกลอะครับ
หยุดครับนักกีฬาในสนาม
ใช่ครับแล้วเหมือนว่าราช
โอ้
นักกีฬาในสนามนะครับ
นาวีขอ challenge นะครับตอนนี้ครับ
อ๋อชายเลี้ยงลูกจะอ้อมหรือไม่อ้อมนะถ้ามองดูจังหวะครับ
โอ้ สุดยอดครับ โอ้แล้วเป็นช่วงท้ายเกมด้วยนะ
ใช่ครับ
หรือเปล่า
คือแต้มนี้สำคัญต่อทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหดูครับ จังหวะการรับครับ
ต้องดูนะครับ
อ๋อจะขอดูว่าอ้อมไม่อ้อมเหรอครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นจังหวะนี้นะครับที่ว่าขอ challenge ครับ
เดี๋ยวรอคณะกรรมการกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับนิพัฒน์ว่องประเสริฐนะครับนี่ก็เป็นอดีตนักกีฬา Sepak Takraw ทีมชาติไทยนะครับ
ใช่ครับผมนึกชื่ออยู่ตั้งแต่ตอนแกขอผู้เล่นสำรองเลยครับ
ในตำแหน่งตัวเสิร์ฟนะ
Challenge ไม่เป็นผลนะครับ
หนองบัวได้แต้ม
เป็น match point แล้วครับของทางด้านหนองบัวแคเดมี่ขอนแก่นครับ
คืออย่างว่าอะไรครับจังหวะนี้สงสัยเนี่ยแล้วเป็นผลประโยชน์ของตัวเองด้วยเนี่ยต้องขออยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับ ครับเพราะว่าต้องใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวเสิร์ฟอดีตทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะ
พร้อม อีกแต้มเดียวเกม
ครับ
ครับผม
เหรียญทองซีเกม
พี่ไปนะครับ
ยี่สิบ
ที่
สิบแปด
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อนุพัฒน์ว่องประเสริฐนะครับ
เอาละครับสุประสิทธิ์บุญเหลือให้กับณัฐพลสังวาลต้องมานะครับแต้มนี้ครับ ไล่ขึ้นมาครับสโมสรราชนาวีบปทุมธานี
ราชนาวีได้แต้ม
เอาเลยครับถือว่าเป็นแต้มวัดใจแล้วแหละครับลูกนี้ครับ ก็ถือว่ามีโอกาสครับหนองบัวคาเดมี่จะปิดแมตช์นี้
สิบเก้า ยี่สิบ
แต่ก็ต้องดูครับว่าจะมีจังหวะบล็อกของเจ้าบีทไหมครับ ยกขึ้นมาลูก นี้ครับแล้วโดนบล็อกครับจะแก้ตัวแล้วยังไงครับน้องบีท ลูกนี้โอ้แล้วทำได้ด้วยครับโอ
โอ้โหมาจนได้ครับ
้
โอ้เดี๋ยว
ราชนาวีได้แต้ม
ผมขอใช้คำนี้เลยครับไม่อยากจะเชื่อครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ
โอ้โห
Mission Impossible หรือเปล่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
คือ ผมบอกแล้วนะว่ามีโอกาสจะปิดแมตช์นะครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งเดียวที่จะเป็นไปได้เนี่ย คือต้องบล็อกเท่านั้นนะครับแล้วเจ้าตัวก็ทำได้ด้วยครับณัฐพลสังวาน
ใช่ครับ แล้วน้องแคนก็ตามเก็บมาดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าน้องแคนเนี่ยผมไม่เห็นไม่เคยเห็นน้องเล่นนะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยครับแล้วพอลงมาลูกนี้นะครับน้องบีทเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ
โอ้โห คือเตะไกลครับเจ้าตัววัดแล้วแหละครับจังหวะเทคเตะลูกเมื่อสักครู่นี้ครับเหมือนจะเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายซะด้วยครับ
พยาบาล
แล้วเหมือนทั้งเกมพอจังหวะไกลๆอย่างนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ
ใช่ครับ
คือน้องบีทเนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับเมื่อปีปีที่แล้วนะครับจนได้หยุดเล่นไปเป็น
นี่ครับ
สองสาม เดือนเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าลูกนี้เทคแล้ว อืม
เนี่ยครับเป็นจังหวะลงเนี่ยแหละครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ผมนั่งแล้วยังเจ็บแทนเลยตอนนี้
ดูครับ ลงมาเจ้าตัวย่อเลยครับ โอ้โหคือลงแรงครับ
เอาละครับเรามาดูคอมเมนต์จากแฟนๆที่ส่งเข้ามาครับทางหน้าจอไทยพีบีเอสครับ add ไลน์ไทยพีบีเอสครับคุณทัศน์บอกว่า ทุกคนป้องกันโควิดดีมากค่ะอืมขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์จากทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับไทยพีบีเอสบอกว่าคุณสุขบอกว่ากีฬาดีๆบันๆอนาคตของชาติครับตักตะกร้อรุ่นใหม่ครับผม
โอ้โหแล้วดูเลยครับคู่นี้ครับจะเข้าไปเจอกับเนียมหอมแชมป์เก่าครับ
คือถ้าเกิดทางหนองบัวแคเดมี่เข้าไปเนี่ยจะเป็น rematch ของปีที่แล้ว
ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดราชนาวีเข้าไปเนี่ยผมก็ได้ไปวัดกันเลยนะ
ครับ
เนี่ยครับดูลูกนี้แคนตามเก็บมา
อ๋อจังหวะหมุนข้อเท้าไปแล้วพลิกตัวลง
สุดๆครับตามมาดิ้วได้
คือเจ็บน่าจะเจ็บจากแผลเก่าซะมากกว่านะผมว่านะครับ
ครับ
จังหวะการเตะลูกนี้ครับ เอาเลยครับถือว่า กลับมาถึงจุดที่ผู้ชมน่าจะอยากให้เป็นแบบนี้แล้วเลยครับสำหรับ
คือการดิวนั่นเองอะ
ทางการดิวครับใช่ครับ
มาน่าจะน่าจะไหวนะครับคุณผู้ชมครับ Facebook นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้โห เพราะว่า ตะกร้อดิวไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับสนุกจนลูกสุดท้ายจริงๆนะครับ
เอาละครับณัฐพลสังวานครับกลับมาใส่รองเท้าได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าบีดนะครับ
ต้องดูเลยครับว่าจะ แข่งกันจนถึงยี่สิบห้าแต้มเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้ลุ้นระทึกกลายเป็นคู่ที่เบียดกันมากกว่าคู่แรกเลยนะครับ
ตอนนี้สกอร์ยี่สิบเท่าห่างสองไม่เกินยี่สิบห้าคะแนนนะครับผม
ครับ แข่งกันต่อครับ
เล่นหก
กันครับตอนนี้ใครจะได้แต้มขึ้นนำครับในการดิวครับ เอาละครับ ทางด้านทีมสโมสรราชนาวี
โอ้
ตอนนี้
ไหวอยู่ครับ หรือเป็น
จะได้ส่งลูกนี้ครับ
ครับ
พร้อม
สุภสินบุญเรืองครับ
ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าคะแนน
หรือว่าเจ้าแคนนะครับ
ยี่สิบเท่า
ยี่สิบต่อยี่สิบคะแนนนะครับ เสิร์ฟลูกนี้หยอดไป
โอ้โห
บอลน้อยยังไวครับเก็บได้ให้กับเก่งบ้านมะขามครับไม่พลาดครับขึ้นแท่น
หนองบัวได้แต้ม
โอ้เปลี่ยนจังหวะหยอดลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำให้บอลน้อยชะงักเหมือนกันเลยครับ
ครับ
แต่ก็ยังว่าอะไรครับโอ้โหบอลน้อยยืนคนเดียวยังเสิร์ฟแทบจะไม่ลงเลยครับ จังหวะรับลูกหยอดเมื่อสักครู่นี้แล้วยกขึ้นมาให้เตะที่หน้าเน็ตครับ
อยู่ครับ คุณส่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณคุ้ม มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของศิริศักดิ์อนุรุณครับ
พร้อม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
นี่นะครับ บอลน้อยขอนแก่นครับดูเกมเสิร์ฟลูกนี้มาหน้าขวาเปิดครับแขนยกเข้ามาให้บีแล้วโดดขึ้นเทคตัวโอ้เปลี่ยนจังหวะครับลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
คือ ลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับถ้าเตะแสกไปเต็มข้อเท้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์เข้าบล็อกสูงมากนะพี่
ครับเนี่ยครับณัฐพลสังวานครับพอเตะเสร็จครับชี้มาที่หัวครับบอกว่านี่คือจากความคิดเลยนะครับ
โอ้โห
เจ้าบีดครับ
ถือว่าแก้ไขไหวพริบได้ดีเลยครับจังหวะแต่หยอดลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
ยี่สิบเอ็ด เท่า
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนครับเสิร์ฟแปะข้ามไปครับเปิดเข่าจังหวะแรกครับน้องเก่งให้กับทางด้านบอลน้อยครับเก่งเตะอัดออกไปเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ขึ้นนำอีกรอบครับในการดิวครับ
เก่งต้องละเอียดในเกมเตะขึ้นแล้วเลยครับดูจังหวะการเปิดของเจ้าตัวเนี่ยมองหาที่ลงแล้วครับ แล้วก็ขึ้นเทคตัวเตะข้ามบล็อกลูกนี้ครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
ยี่สิบสอง
ปิดแมตช์ได้ไหมครับยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ต้องการแต้มเดียวครับหนองบัวแคเดมี่แล้วเสิร์ฟมาครับหน้าขวาเปิดแขนยกกลับเข้ามาให้บีทที่จุดนัดพบโอ้แล้วบล็อกซ้ายครับ
ราชนาวีได้แต้ม
คัดบล็อกหลุดออกด้านข้างไปครับเกือบเหมือนกันนะครับ
สกอร์บอร์ดครับยี่สิบสองเท่าครับ
ถือว่าได้ลุ้นมากเลยนะครับตอนนี้แต้มกลับมาเท่ากันที่ยี่สิบสองต่อยี่สิบสองคะแนนนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าดูสองช่องทางเลยนะครับพี่
ครับ
เฟซก็ดูครับทีเอ่อทางโทรทัศน์ก็
ยี่สิบสอง
คือไม่อยากให้พลาด
ดูครับ
เท่า
สายตา
ต้องมีอีกช่องหนึ่งคือ YouTube ด้วยนะครับเปิดหน้าจอคอมไว้เลย
ใช่
<laughs> มือถือเป็นเฟซ
เอาเลยครับวางโยนไปสูงครับ ยกขึ้นมาให้เก่งได้เทค
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้
ฝังเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
คือ
วัดเลยครับ
ราชนาวีมีชะงักนะเพราะไม่รู้ว่าบอลน้อยจะเล่นเองด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับผม
คือยกขึ้นมาแล้วจะโอ้โหดูเก่งขึ้นเทคเตะครับโอ้โหกดคอมบล็อกลงเลยครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ทำสวยงามทีเดียวนะครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับ
สวยครับสวยลูกนี้สวยเลย
ยี่สิบสาม
แมตช์พอยต์อีกหนึ่งครั้งครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ศิริศักดิ์
ศิริศักดิ์ หยอดมายังเปิดนะครับ
เปิดครับแคน ยกขึ้นมาลูกหนีแล้วแก้ไขเอาเลยครับปิด แล้วเตะยังเกี่ยวได้อยู่ครับเอาเลยครับมีโอกาสจะปิดแมตช์และผ่านเข้าชิงครับทำได้ไหมครับ
จนได้ครับผม
หนองบัวได้แต้ม
เรียบร้อยครับเป็นหนองบัวอะคาเดมี่นะครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองเกม
จากขอนแก่นชนะสโมสรราชนาวีมหาวิทยาลัยปทุมธานี
โอ้โหนี่เลยครับ
ผลการแข่งขันทีมหนองบัวชนะด้วยคะแนนยี่สิบสี่ยี่สิบสอง
ไป ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับ
โอ้ต้องบอกว่าเล่นดีทั้งคู่จริงๆนะอยู่ที่
นักกีฬาเชิญครับ